นี่นะครับก็แขวนไว้แบบนี้นะครับ ผูกไว้นะครับ ตามมุมต่างๆนะครับ ในคอกวัวนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถไล่ยุงได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ แล้วก็จนกว่าจะ น้ำส้มสายชูจะหมดนะครับ ก็แล้วเราก็ค่อยมาเติมใหม่นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ลองดูครับ ลองทำดูครับ วิธีนี้ได้ผลแน่นอนครับ ผมรับประกันได้เลยนะครับ ก็อุปกรณ์ก็มีอยู่ ในนี้นะครับ ก็คือ นี่ครับขวดน้ำครับที่เราเลือกใช้เลยนะครับ แล้วก็ยากระดุงนะครับ แบบขวดนะครับ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับ นี่แค่นี้นะครับ 3 อย่างเท่านั้นเองครับที่เราใช้ในการไล่ยุงในคอกวัวนะครับ นะครับ วิธีทำก็คือ นี่ครับ ก็เอาไอ้ยากระดุงนะครับ หักนะครับ ใส่ในขวดน้ำนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ก็ สูตรนี้ครับก็จะสามารถไล่ยุงแมลงนะครับ ในคอกวัวนะครับ หรือคอกไก่คอกเป็ดเราได้นะครับ แต่ก็ต้องทำใน จำนวนที่มากๆนะครับ ถ้าเราทำในจำนวนน้อยนะครับ ก็จะไม่เห็นผลนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนนะครับ ก็จะทำให้มี ยุงมีแมลง กัด สัตว์เลี้ยงเราได้นะครับ โดยเฉพาะคอกวัวนะครับ คอกวัวเราที่ดูแบบไม่ได้กางมุ้งนะครับ ก็จะทำให้วัวเราไม่สามารถนอนได้นะครับ ก็หักไปเลยนะครับ ต้องทำในจำนวนเยอะๆนะครับ สูตรนี้เราก็เก็บไว้ได้นานนะครับ เป็นอาทิตย์นะครับ หรือว่าจนกว่า น้ำส้มสายชูของเรา จะเหยหมดนะครับ แล้วก็ค่อยมาเติมได้นะครับ นี่ครับใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็เราก็ใส่น้ำส้มสายชูเข้าไปนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ นี่ก็ผมก็ใช้ประจำครับ นี่ครับ ใส่หมดเลยนะครับ นี่ นะครับ เขย่าหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็ปิดฝาไว้นะครับ ปิดฝาไว้ครับ แล้วก็เราก็เอานำไป ปลูกไว้ใน คอกวัวนะครับ ปลูกไว้ในคอกวัวครับ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ วิธีการ ทำนะครับ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆมากเลยนะครับ แต่ว่าได้ผล 100% นะครับ เพราะว่าผมเคย ทำมาแล้วนะครับ จนกว่านี้ครับ จนหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ไปดูวิธีการผูกนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็เข้าสู่หน้าฝนเต็มตัวแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ ถึงหน้าฝนเต็มตัวแล้วครับ ก็ทำให้วัวนะครับ ก็ดูในคอกนะครับ ก็เพราะว่าชาวนาครับเขาก็ไถนากันหมดแล้วนะครับ ไม่มีที่เลี้ยงนะครับ วัวเลยต้องดูในคอกนะครับ แต่ว่าปัญหาในหน้าฝนนะครับที่เราทราบกันดี นะครับ ว่าหน้าฝนก็พวกยุงแมลงดูดเลือด วัวครับเยอะนะครับ ถ้าเราไม่ดูแลในเรื่องนี้ครับ จะทำให้วัวเราอาจจะ ผอมได้นะครับ แล้วก็อาจจะนอน ไม่ค่อยหลับนะครับ จะทำให้วัวผอมนะครับ ซึ่งปัญหาในเรื่องของแมลงดูดเลือดนะครับ พวกยุงพวก แมลงดูดเลือดนะครับ ก็เราก็มีวิธีแก้ไขได้นะครับ โดยการที่เรารักษาความสะอาด บริเวณคอกนะครับ บริเวณคอกนะครับ ก็ต้องทำความสะอาดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ที่ผมจะนำเสนอมากเลยนะครับ ก็คือ นี่ครับ ขวดนะครับ ขวดไล่ แมลงไล่ยุงครับ นี่ครับขวดนะครับ นี่ นะครับขวดนะครับ ซึ่งส่วนผสมก็มีนะครับ มี ดากระดุงนะครับ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับ ที่แขวนเอาไว้แบบนี้นะครับ เพื่อไล่แมลงนะครับ เพื่อการไล่แมลงออกจากคอกนะครับ ซึ่งเราต้องควรจะทำ ปริมาณที่เยอะๆนะครับ ถ้าทำแค่ อันสองอันนะครับ มันจะไม่เห็นผลนะครับ นี่ก็วัวนะครับ แต่ก็ควรจะทำไว้สัก 5-10 อันนะครับ มันจะได้เห็นผลนะครับ นี่นะครับ ขวดไล่แมลงนะครับ นี่ ก็แขวนไว้เป็นจุดๆๆต่างๆนะครับ แขวนไว้ตามจุดเลยนะครับ นะครับ ก็ตอนนี้ก็รอพี่สาวกำลังปล่อยวัวดูนะครับ